Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าวันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนทำกระเป๋าทรงถังค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นผ้าลินินค่ะ วันนี้ต้าใช้เป็นผ้าลินินลายตารางแบบนี้นะคะ ไม้บรรทัด ปากกาเขียนผ้า กรรไกรและเข็มหมุดค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะมาเริ่มจากการตัดผ้าก่อนค่ะ ต้าจะตัดผ้าทั้งหมด2ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของตัวกระเป๋าค่ะ จะมีขนาดอยู่ที่ 26 x 60 เซนค่ะ ส่วนที่2จะเป็นส่วนของสายกระเป๋านะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ 12 x 40 เซนค่ะ อย่างละ1ชิ้นนะคะ เราจะมาเริ่มทำส่วนของกระเป๋ากันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้ประกบผ้านะคะ ที่เป็นด้านถูกเข้าหากันแบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราจะนำไปเย็บค่ะ ให้ตัวขอบตะเข็บนะคะ ห่างจากชายผ้าประมาณ1เซนค่ะ เย็บทั้งสองด้านแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่นำชิ้นงานไปเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำส่วนของก้นกระเป๋ากันค่ะ วิธีการทำนะคะ ให้เพื่อนๆสอดเข้าไปในผ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับ ให้ตัวก้นกระเป๋าตรงนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เพื่อนๆวัดจากยอดบนสุดของตัวมุมสามเหลี่ยมนะคะ ลงมาประมาณ5เซนค่ะ ใช้ปากกาเขียนผ้านะคะทำจุดมาร์กเอาไว้แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เพื่อนๆวัดจากด้านซ้ายและขวานะคะ ความยาวที่ 10 เซนค่ะ จะเห็นว่าตัวความยาวที่ 10 เซนเนี่ยจะตัดผ่านจุดที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ทำการ ลากเส้นได้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปเย็บค่ะ โดยเย็บตามเส้นตะเข็บที่ เราได้ขีดเส้นเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะ หลังจากที่นำไปเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมากลับด้านผ้ากันค่ะ ก้นกระเป๋าที่ได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้ตัวกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเย็บส่วนของปากกระเป๋ากันค่ะ วิธีการเย็บนะคะ เราก็จะพับผ้าเข้ามาประมาณ 2 เซนค่ะ จากนั้นใช้เข็มหมุดนะคะ ในการช่วยยึดตัวผ้าไว้ค่ะ เริ่มทำจากตัวตะเข็บผ้าก่อนนะคะ พอได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำการพับ แบบนี้ค่ะ เพื่อให้ทั้งสองด้านนะคะ มีขนาด ที่เท่ากันค่ะ พอได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะนำขอบกระเป๋านะคะ ไปเย็บรอบกระเป๋าเลยค่ะ เมื่อเย็บชิ้นงานออกมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาเย็บอีกรอบหนึ่งค่ะ ในส่วนของปากกระเป๋านะคะ วิธีการทำก็เหมือนกับครั้งที่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าครั้งนี้เราจะพับลงไปที่ลึกกว่าเดิมค่ะ ประมาณ 3 เซนนะคะ สังเกตตัวตะเข็บผ้านะคะ ต้องตรงกันแบบนี้นะคะ พอได้ขนาดที่ 3 เซนแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ใช้ตัวเข็มหมุดค่ะ ในการยึดผ้าไว้ด้วยกันค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ วางตะเข็บให้เท่ากันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดขอบผ้านะคะ เพื่อที่ว่าขอบผ้าทั้งสองข้างจะได้เท่ากันค่ะ หลังจากที่นำเข็มหมุดมากัดรอบชิ้นงานเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะนำชิ้นงานเข้าไปเย็บเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่นำไปเย็บเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้เลยค่ะ พักส่วนของตัวกระเป๋าไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเราจะมาทำส่วนของสายกระเป๋ากันค่ะ ตัวสายกระเป๋านะคะที่เราตัดเอาไว้นะคะ ให้เรานำตัวผ้านะคะหงายด้านถูกขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ พับด้านถูกค่ะ เข้าหากันแบบนี้เลยค่ะ พับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำไปเย็บค่ะ โดยวิธีการเย็บนะคะ เราจะเย็บตั้งแต่มุมด้านนี้นะคะ ขึ้นมาจนถึงตรงกลางค่ะ กำหนดจุดกลับด้านผ้าไว้ตรงกลางนะคะ และมุมด้านนี้ค่ะ ขึ้นมาจนถึงตรงกลางเหมือนกันค่ะ เว้นระยะตรงกลางเอาไว้ประมาณ 5 เซนนะคะ หลังจากที่นำไปเย็บนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้เป็นช่องกลับด้านผ้านะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาตัดเก็บมุมของตัวชิ้นงานที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมากลับด้านผ้ากันเลยค่ะ เมื่อกลับด้านผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะนำชิ้นงานนะคะ ไปเย็บปิดช่องกับด้านผ้านะคะ โดยการเย็บคิ้วนะคะ เราจะเย็บทั้งคิ้วด้านบนแล้วก็ด้านล่างทั้งสองด้านเลยนะคะ แต่ก่อนจะนำไปเย็บเนี่ย ถ้าเรากลัวว่าช่องกับด้านผ้าที่เราพับเอาไว้เนี่ยค่ะ จะหลุดออกจากกันนะคะ ก็ให้ใช้ตัวเข็มหมุดค่ะ ในการยึดผ้าไว้ด้วยกันค่ะ พอใช้เข็มหมุดกัดไว้แบบนี้นะคะ เราก็นำชิ้นงานไปเย็บได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนของการประกอบสายกับตัวกระเป๋าเข้าด้วยกันค่ะ นี่ก็จะเป็นสายที่เราได้เย็บเมื่อสักครู่นี้นะคะ นำตัวกระเป๋าที่เราเย็บเอาไว้นะคะ กลับให้ด้านของตะเข็บชนกันแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราจะนำ ปลายของสายกระเป๋าที่เราได้เย็บไว้เมื่อสักครู่นะคะ วางทับลงไปเลยค่ะ วางลงไปแบบนี้นะคะ ให้ตัวตะเข็บของกระเป๋านะคะ อยู่ระหว่างกึ่งกลางของสายแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็นำตัวเข็มหมุดค่ะ มายึดไว้ด้วยกันค่ะ เราจะนำตรงนี้ไปเย็บนะคะ วิธีการเย็บคือเราจะเย็บเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเย็บไขว้ลงมาเป็นกากบาทแบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เย็บเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ แล้วก็วาดเป็นกากบาทแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำตัวสายกระเป๋านะคะ มาเย็บติดกับกระเป๋าได้เลยค่ะ หลังจากที่นำไปเย็บสายกระเป๋าติดกับตัวกระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับกระเป๋าถือจากผ้านะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆไปลองทำตามกันดูนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆสนุกๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ